สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่2นะครับเป็นการรวมเลขเด่นจาก 20 สำนักนะครับ เพื่อให้ท่านศึกษาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก่อนจะมาว่ากันงวดวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ก็ย้อนไปดู งวดประจำวันศุกร์ที่ 1 ตุลาคม 2568 นะครับ เลขที่ออกนะครับ 3 ตัวบนนะครับออก 978 นะครับ ก็จะเห็นว่าได้วงไว้ที่มี 8 มี 9 นะส่วนสรุปไป 4 กับ 5 ก็ไม่เข้านะครับ ก็ไม่เข้าตามเป้านะครับหากท่านไม่ชื่นชอบการวัดกำลังเลขก็เลือกชมเอาสำนักหนึ่งสำนักใดก็ได้ตามอัธยาศัยครับผม ต่อไปนี่ก็เป็นมาว่ากันถึงงวดนี้เลยงวดนี้ออกวันพฤหัสนะครับที่ 16 ตุลาคม 2568 นะครับผมก็ได้รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมาวัดกำลังเลขกันเลยนะจาก 0 ถึง 9 ผลปรากฏว่า เลข 0 ชนกัน 8 นะครับ รวมได้ 8 นะครับเลข 9 ชนกันรวมกันได้ 7 นะครับ ก็สรุปไปเลข 0 รอง 9 นะครับ ขอให้ท่านศึกษาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่ง รัฐบาลหรือหวย N3 เท่านั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นข้อมูลนะครับ เลขท้าย 2 ตัวล่างนะครับ สองตัวล่างนะครับ ต่อไปเป็นข้อมูล2ตัวล่างนะครับ ประจำ งวดวันพุธที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาก่อนนะครับผลออก 77 นะครับ ก็การวัดกำลังเลขก็ สรุปไปที่ 6 กับ 9 นะครับก็มีกำลังเลขเท่ากันคือ 6 7 8 นะครับก็เข้ากันที่เลข 7 นะครับแต่สรุปผิดพลาดก็คือเลือกไปที่ 6 กับ 9 นะครับผลปรากฏออกเลขเบิ้ล 77 นะครับ หากท่านไม่ชื่นชอบการวัดกำลังเลขก็เลือกชมเอาสำนักหนึ่งสำนักใดก็ได้นะครับ ก็ เลือกชมเอาย้อนหลังแบบวิดีโอย้อนหลังเพื่อเปรียบเทียบได้เลยว่าจะยึดถือ สำนักหนึ่งสำนักใดก็ตามก็ดูข้อมูลย้อนหลังกันได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็น ข้อมูลเลขท้าย 2 ตัวนะครับสำหรับงวดใหม่นี้ออกประจำวันที่ วันพฤหัสนะที่ 16 ตุลาคม 2568 นะครับ ก็รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาวัดกำลังเลขดูนะครับจาก 0 ถึง 9 ผลปรากฏว่าเลข 3 ขอประทานโทษนะครับเลข 0 นะครับ ชนกัน 13 นะครับรวมได้ 13 นะครับส่วนเลข 9 รวมได้เลข8รวมได้ 8 นะครับ เพราะนั้นสรุปไปก็คือเลข 0 รอง 9 นะครับ ขอให้ท่าน พิจารณาดูนะครับหากท่านไม่ชื่นชอบสำนักหนึ่งสำนักใดก็เลือก วัดกำลังเลขดูหรือไม่ชอบสำนักใดก็ตาม ก็เลือกชมเอาตามอัธยาศัยนะครับผม เป็นข้อมูลเพื่อศึกษาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือหวย N3 เท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือผลงานของอาจารย์พิชิตชัยนะครับ งวดประจำวันที่ 16 ตุลานะครับ อาจารย์ท่านนี้ก็จะมีประจำกันทุกงวดนะครับไม่ว่าจะผิดหรือถูกนะครับไม่มีใครให้แม่นหรือถูกทุกงวดมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มีผิดมีถูกนะครับหากถูกบ่อยๆก็เลือก คิดเอาตามอัธยาศัยนะครับหากไม่มีผลงานดีนะครับก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นอาจารย์ไม้โทนะครับ เด่นบน3กับ4นะครับ3กับ4นะครับฟันเลข3นะครับ ส่วนจับชุดก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ เสี่ยงโชคตะพองามนะครับ ก็เลือก ซื้อเอาตามอัธยาศัยนะครับส่วนเลขล่างนะครับก็เด่น0รอง5นะครับ ฟันไปเลข0ส่วนคู่ชุดก็เลือกเอาตามอัธยาศัยครับผมชอบชุดไหนก็ขอให้ถูกชุดนั้นนะครับ ร่ำรวยเงินแสนมีเงินแสนเงินล้านกันทุกท่านนะครับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วยกดติดตามนะครับ พร้อมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับเพื่อท่านรับรู้ ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม